สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมนะครับสำหรับฮานอยปกติฝากผลงานไว้สองรอบก่อนจะหยุดวันเสาร์นะวันเสาร์หยุดทุกวันเสาร์เนาะ เมื่อวันพฤหัสแตกตรง วันศุกร์เด้งบนล่างเจาะบนล่าง เออฟุกเฉย จริงๆอยากอยากจะวางต่อแต่ก็เนาะต้องต้องฝึกตัวเองต้อง พยายามให้ตัวเองพักผ่อนครับอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ละหนึ่งวันกำลังดีไม่ต้องมองเลข โอเคฮานอยปกติที่ผมดูล่าสุดห้าเก้าสามเจ็ดเจ็ดเบิ้ลโอ้โหมันไม่เบิ้ลมาสักพักแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดรอบ จากสถิติเขาเบิ้ลแล้วเขาเคยเบิ้ลต่อจะไงดีเนี่ย <laughs> ยังไงดีเนี่ยแต่วันนี้จากไอ้สูตรที่ผมจับได้สองครั้งหลังสุดที่แตกกับเด้งบนล่างวันนี้มันได้เสร็จเป็นสูตรสี่ครับเป็นสูตรสี่ ลองแปดไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ ไม่ <laughs> รู้จะอยู่หรือเปล่าอยู่เป็นหนึ่งวันขอให้เดินต่อแล้วกันนะครับขอให้เดินต่อแล้วกัน สี่เจ็ด สี่แปด สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าก็ฝากไว้ครับใครชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้เนาะแล้วถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะจ๊ะ สามแปด เจ็ดแปด เก้าแปดครับเก้าแปด ถ้าเจ็ดมันไม่เจ็ดมันจะเหลือไหมเนี่ย ห่วงเจ็ดเหมือนกันน่ากลัวเจ็ด ถ้าเจ็ดมาน่าจะไปร้อยผมว่านะครับ ห้าเก้าสามห้าเก้าสาม ห้าเก้าสามเก้าห้าสามมันเคยออกไปรอบนึงแล้วนะ มันตามสี่เก้าโอ้ผมว่าสี่แปดใส่จะสี่แปดเก้าครับร้อยมัดแปด มโนไว้ก่อนเนาะ เล่นเลขอะไรต้องมโนไว้ก่อนครับ <laughs> ร้อยมัดแปดครับถ้าไม่ชอบสี่เขาเล่นแปดก็ได้นะผมว่าสี่สิบ สี่แปดแปดสี่โอกาสมาเป็นไม่ได้ครับก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาดูกันเนาะ ถ้าเบิ้ลต่อ ถ้าเบิ้ลก็น่าจะเบิ้ลสี่สี่แปดแปดอ่ะ โอ้แต่เก้าเดินอยู่หกเก้าเดิน เก้าเดินมากี่รอบแล้วแป๊บนึงครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าเดินมาหกรอบอ่ะวิ่งบนบนล่างเก้านี่รวยแล้วพูดถึงใครใครเล่นนะ เนาะแต่ผมชอบผมชอบชุดนี้ที่ผมวางสวัสดีครับ